สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะครับผม ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับก็ผ่านไปแล้วเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มีข่าวแต่ว่าก็มีข่าวช่วงประมาณ สามสิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมานะครับผม เป็นข่าวเกี่ยวกับงานเกมครับ Thailand Game Show ประกาศเลื่อนการจัดงานนะครับผม ก็ผู้จัดงานก็ขอเลื่อนจากวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมไป จัดกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มกราปี หกสี่ เลยนะครับ ก็อยู่ในช่วงวันเด็กแห่งชาติพอดีนะครับผม เรื่องนี้ก็อ่านข่าวมาจาก Daily News นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาก็มีการโพสต์เอาไว้นะครับผม ทางคณะผู้จัดงาน Thailand Game Show ก็ขอเลื่อนนะครับ พอขอเลื่อนเสร็จปุ๊บ ก็มีผลกระทบทันทีนะครับผมเกี่ยวกับ ผู้ที่สนใจในงานนี้นะครับผม อย่างเช่นผมเหมือนกันนะครับ <laughs> เรื่องก็มีอยู่ว่าผู้ที่อ่ะคนที่อยู่คนที่อยากจะมาดูงานนะครับ อยู่แบบต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ แผนหรือว่าวางแผนการเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือมีการจองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วรถไฟหรือจองที่พักอะไรแถวกรุงเทพเรียบร้อยนะครับผมเพื่อจะมางานนี้นะครับ แต่พอผู้จัดงานประกาศเลื่อนปุ๊บ และทุกอย่างมันก็เลย cancel ไปเลยนะครับผมหรือว่าบางคนจ่ายตังค์ไปแล้วก็เสียเงินฟรีไปเลยนะครับ เรื่องนี้ก็เลยเซ็งตามๆกันนะครับผม แต่ก็ยังมีผู้ที่ เข้าชมบางส่วนนะครับ ที่ซื้อตั๋วไปแล้วก็เข้าใจ คณะผู้จัดงานนะครับผมว่าสาเหตุเพราะเลื่อนเพราะอะไรนะครับ อันนี้ก็อาจจะเลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ยัง ไม่เรียบร้อยในแถวแถวกรุงเทพนะครับ ที่เรารู้ๆกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่พูดดีกว่านะครับ แต่ในส่วนตัวผมก็ คิดว่าก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เลื่อนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็งานก็จะไปชนกับ ฟุตบอล เอฟ อาร์ ฟีฟ่าเดย์นะครับผมของทีมชาติไทยเจอกับทีมออลสตาร์ไทยลีกนะครับผม ก็จะ จัดงานพร้อมกันวันเดียวเลยนะครับ ไทยแลนด์เกมโชว์สมมุติว่าถ้าเปิดวันที่ สิบสี่ ตอนเช้า แต่ก็ไปดูตอนเช้าได้นะ แต่ว่าตอนเย็นก็ต้องมาดูบอลต่ออะไรประมาณนี้ จะว่ามันก็ดี จะว่ามันก็ไม่ดีนะครับไอ้ส่วนที่ไม่ดีเพราะว่าในช่วง ท้ายๆของงานไทยแลนด์เกมโชว์มักจะมีการปล่อยของนะครับผม อย่างเช่นมีแบบนัก caster มาหรือว่ามีการ โชว์ของไอดอลนะครับ ในช่วงๆแบบท้ายงานของวันนั้นๆนะครับผม จากที่เคยไปดูก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไปดูกันวันที่ เก้า กับวันที่ สิบ ได้ในปีหน้านะครับผม ใครยังไม่มีบัตรก็ซื้อได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์ หรือถ้าใครซื้อบัตรไว้แล้วก็จากรายงานข่าวที่เขาโพสต์มา ก็สามารถเก็บไว้ใช้ในปีหน้าได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม ก็โปรโมทให้เขาหน่อยนะครับแหมอันนี้ก็จัดมานานหลายปีอยู่นะครับ Thailand Game Show นะครับผม และคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกมสั้นๆครับมาบอกข่าวสารกันนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะครับ แล้วนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ